เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนไฮเทคค่ะ วันนี้ต้อนรับศักราชใหม่ปี 2565 จะพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรมความทันสมัยของเทคโนโลยี ที่เป็นโลกเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนอกเหนือจากโลกไร้พรมแดนแล้วนะคะ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดพูดถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี่ยนึกถึงประเทศญี่ปุ่น ใช่เลยวันนี้เนี่ยจะพาไปที่ประเทศญี่ปุ่นกัน นวัตกรรมชิ้นนี้บอกเลยค่ะว่าว้าวเป็นอย่างมาก จะเป็น Taste the TV TTTV ทีวีที่เราสามารถเลียและชิมรสชาติได้ จะเป็นอย่างไรไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ ศาสตราจารย์ในประเทศญี่ปุ่นได้สร้างต้นแบบทีวีที่สามารถชิมรสชาติอาหารได้ ถือว่าก้าวข้ามข้อจำกัดแบบเดิมๆเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมาเราดูได้เพียงแค่ภาพ แต่ก็ยังไม่ถึงใจนะคะ แบบใหม่เนี่ยต้องลิ้มรสได้จริงผ่านการเลีย สัมผัสที่หน้าจอ สร้างประสบการณ์ผ่านประสาทสัมผัสที่เราไม่เคยมีมาก่อนค่ะ การชิมอาหารผ่านจอด้วยการเลีย ชาวญี่ปุ่นสุดล้ำจริงๆ เขาคิดค้นทีวีที่สามารถใช้ลิ้นเลีย โดยใช้เทคโนโลยีเลียนแบบรสชาติอาหาร ศาสตราจารย์มิยาชิตะร่วมกับทีมนักศึกษากว่า 30 คนค่ะ เขาสร้างโปรเจกต์ที่เรียกกันว่า Taste the TV โดยสามารถรังสรรค์รสชาติที่หลากหลาย ผลิตรสชาติอาหารออกมาผ่านหน้าจอ ซึ่งตอนนี้ผลงานยังคงอยู่ในช่วงของการพัฒนาตัวต้นแบบ แล้วในอนาคตก็อาจจะมีการสร้างออกมาวางขายในเชิงพาณิชย์ สนนราคานี่ตกอยู่ 875 เหรียญ คำนวณออกมาเป็นเงินไทย 30,000 บาทค่ะ โปรเจกต์ Taste TV นี้เขาใช้ถังเก็บรส 10 แบบ หมุนๆที่พ่นผสมกันเพื่อสร้างรสชาติของอาหารโดยเฉพาะ จากนั้นตัวอย่างรสชาติก็จะกลิ้งไปบนแผ่นฟิล์มที่ถูกสุขอนามัยบนทีวีจอแบน เพื่อให้ผู้ชมได้มีโอกาสลิ้มลองรสชาตินั่นเอง โฮมิอิ มิยาชิตะ ศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยเมจิกล่าวว่าในยุคโควิด -19 เทคโนโลยีประเภทนี้สามารถปรับปรุงวิธีที่ผู้คนเชื่อมต่อและโต้ตอบกับโลกภายนอก เป้าหมายคือการทำให้ผู้คนได้รับประสบการณ์บางอย่าง เช่นการรับประทานอาหารที่ร้านอาหารที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลก แม้ในขณะที่อยู่ที่บ้าน มิยาชิตะได้พูดคุยกับบริษัทต่างๆ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสเปรย์ของเขาสำหรับการใช้งานต่างๆ เช่นอุปกรณ์ที่นำรสชาติพิซซ่าหรือช็อกโกแลตมาทาขนมปังปิ้งค่ะ และนอกจากนี้มิยาชิตะกับทีมงานกำลังเริ่มคิดถึงการพัฒนาแพลตฟอร์มที่จะสามารถกระจายรสชาติต่างๆออกไปทั่วโลกในรูปแบบคอนเทนต์รสชาติที่ผู้คนสามารถดาวน์โหลดและลิ้มลองรสชาติอาหารจากร้านทั่วโลกได้ตลอดเวลา ซึ่งก็จะคล้ายคลึงกันกับรูปแบบการดูหนังหรือการฟังเพลงบนสตรีมมิ่งของคนสมัยนี้นั่นเองนะคะ อีกทั้งจะมีการนำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนรู้ทางไกลสำหรับนักชิมไวน์พ่อครัวหรือใช้กับอุตสาหกรรมบันเทิง เช่นเกม ตอบคำถามทายรสชาติอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทีวีที่เราสามารถเลียและชิมรสชาติได้ ว้าวจริงๆอะค่ะหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็ต้องติดตามนะคะว่าญี่ปุ่นเขาจะมีการพัฒนาจะมีการต่อยอด TTTV นี้อย่างไรบ้าง เพราะว่าต้องมีการเชื่อมโยงกันระหว่างโลกเสมือนจริงกับโลกไร้พรมแดนนะคะถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้มนุษย์อย่างเราเนี่ยจะได้มีโอกาสสัมผัสกับประสบการณ์ในการรับชมทีวีแล้วสามารถที่จะรับสารได้แบบหลากหลายประสาทสัมผัส รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ